หมอคะในประเด็นที่ต้องการคนใหม่นะคะต้องการคนใหม่ที่จะเข้าไปทำงานการเมือง เราก็ได้เห็นแล้วสี่ปีที่ผ่านมา พรรคใหม่ๆเข้ามา แล้วก็แทนที่จะเป็นคนดีก็ไม่เข้าใจไม่เข้าใจระบบการเมือง ก็ก็ก็มาทำลายรากเหง้าของ
มีทั้งก้าวหน้าก้าวไกลเนาะ
มีทั้งก้าวหน้าก้าวไกลสุดท้ายก้าวถลายสุดท้าย
ครับ
ก้าวถอยหลัง
ถอยหลัง โอ้มันวุ่นวายวุ่นวายการเมืองเลยนะคะ
ครับ
แต่มีคำหนึ่งค่ะที่พ่อครูพระสมณโพธิรักษ์ท่านบอกว่าเลวที่สุดในแผ่นดิน
ครับ
คือหากินบนคำว่าช่วยเขา
คือ
เพราะฉะนั้นฟังคุณหมอพูดเนี่ยเห็นชัดเลยว่าโอ้นักการเมืองเนี่ย ถ้าเลวก็เลวจริงๆ ถ้าดีก็ดีสุดดีแบบดีแบบสามารถที่จะพลิกแผ่นดินเป็นประเทศมหาอำนาจได้เลย เพราะฉะนั้น คนไทยแล้วก็พรรคใหม่คนรุ่นใหม่ที่จะเข้าไปการเมืองอะค่ะน่าจะเห็นสถานการณ์ตอนนี้ที่แต่ละประเทศเนี่ยเริ่มมีความวุ่นวายโดยเฉพาะคำว่ารัฐสวัสดิการ คุณหมอได้ยินคงจะได้ยินแล้วก็ได้เห็นแล้วนะคะโดยเฉพาะคนที่จะไปเขาเรียกว่าไปก๊อปปี้ประเทศฝรั่งเศสมาตอนนี้ก็จะเห็น
ครับ
<laughs>
เห็นแล้วว่าประเทศฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆแล้วมันก็กลวงโบเหมือนกันแต่ว่าพูดเอาดีต้องให้คุณหมอวิเคราะห์หน่อยค่ะว่าประเทศไทยเราน่าจะ ไม่ไปทิศทางนั้นค่ะเรียนเชิญคุณหมอค่ะ
ผมผมเข้าใจว่าเขาคงเป็นวาทกรรมเอามาสร้างเพื่อหลอกหลอกลูกหลานประชาชน
อืม
ผมคิดว่าเราจะต้องแยกระหว่างคำว่าคนใหม่กับคนรุ่นใหม่ ผมคิดว่าคำว่าคนรุ่นใหม่ก็เป็นการสร้างวาทกรรมเพื่อแบ่งแยกประชาชนเหมือนกัน
อืม อ่า
คือยุคหนึ่งเคยแบ่งแยกเป็นไพร่เป็นอำมาตย์ ยุคหนึ่งเคยแบ่งแยกเป็นคนรากหญ้า
อืมอืม อ่า
เพื่อให้คนรู้สึกว่ารวมกลุ่มกันแล้วก็มีคนมาดูแลเขาเป็นปากเป็นเสียงแทนเขา อันนี้ตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ผมได้ยินประโยคนี้ เขาใช้คำว่าเซนส์ทางการเมืองผมผมสัมผัสได้ว่านี่เป็นกระบวนการแบ่งแยกประชาชน
อ่า
เพราะว่า คนรุ่นใหม่ก็คือลูกหลานน้องๆลูกของเราเนี่ยคนแต่ละยุคแต่ละวัยเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดี แต่การใช้คำว่าคนรุ่นใหม่ปุ๊บเขาพยายามสร้างเป็นสิ่งที่บวกว่าเป็นดูดีซึ่งมันแตกต่างจากคนใหม่ที่เข้ามาในวงการเมือง
อืม อืม
คำว่าคนใหม่อาจจะมีคนทุกอายุเลยตั้งแต่สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบคนใหม่ที่เป็นคนดีก็เยอะนะแต่วันนี้เขาเหมารวมคนรุ่นใหม่แล้วก็ต้องยอมรับว่าวัยนี้เป็นวัยที่ มีความ active มีความกระตือรือร้นแต่ขาดประสบการณ์ การคิดในเชิงวิเคราะห์การรับข้อมูลอาจจะไม่มากดังนั้นมาเจอพรรคการเมืองที่พยายามที่เอาคำว่ารัฐสวัสดิการและอ้างอิงประเทศทางตะวันตกทางยุโรปมาเพื่อปั่นให้ให้น้องๆเหล่านี้มีความรู้สึกว่าเออดีเนาะไม่ต้องทำงานก็ได้เงินเยอะๆเราจะสังเกตเห็นว่า
อืม อืม
ถ้าติดตามโซเชียลยุคหนึ่งเด็กพวกนี้จะเรียกร้องเงินเดือนทีสามสี่หมื่นห้าหมื่น นะฮะที่ใส่ภาพตัวเองไม่มีเลยฮะ
<laughs>
แล้วก็วันนี้ได้เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าจริงๆยุโรปคำว่ารัฐสวัสดิการที่ดีๆของเขาแถวประเทศสแกนดิเนเวีย
อืม อ่าอ่า
เขาทำเงินเยอะ เขาจ่ายภาษีเยอะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วต้องยอมรับว่าคุณภาพการการทำงานเขาก็สูงแล้วเขาก็ต้องจ่ายภาษีเยอะเพื่อภาษีนั้นจะกลับคืนมาหาเขาเป็นรัฐสวัสดิการหลังจากที่เกษียณ แต่มันก็เริ่มได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามันไปไม่ได้ อย่างเช่นประเทศฝรั่งเศส ตอนนี้ประเทศเขาไม่มีเงินเพียงพอที่จะมาเลี้ยงดูประชาชน
อืม อืมอืมอืม
ที่จ่ายภาษีเยอะเหมือนกันนะ
อ่า
รัฐบาลประธานาธิบดีมาครงก็จะประกาศให้ไม่ให้เกษียณตอนอายุ หกสิบสอง จะให้เกษียณอายุ
อืม
หกสิบสี่ ก็เท่ากับว่าประชาชนที่ทำงานจ่ายภาษีไปเรื่อยๆ
อ่า
แทนที่ หกสิบสอง ปุ๊บเขาจะหยุดได้ เพื่อจะเอาเงินที่จ่ายไปกลับมาดูแลตัวเองหลังจากนี้ กลายเป็นว่าเขาจะต้องจ่ายภาษีเพิ่มอีก สอง ปี กลายเป็นถึงถึงอายุหกสิบสี่
อืม
ประชาชนไม่พอใจ
อ๋อ
และคนหลายล้านคนออกมาไม่พอใจรัฐบาลชุดนี้ อันนี้ผมมองในมุมกลับ พรรคการเมืองที่พยายามปั่นกระแสเยาวชนคนรุ่นใหม่ด้วยการอ้างเรื่องรัฐสวัสดิการ วันนี้การเสียภาษีคนไทยน้อยมากนะ
อืม
คนไทยเสียภาษีน้อยนะครับ เท่าที่ผมทราบเนี่ยประมาณสิบ สิบล้านบัญชี สิบ สิบล้านบัญชีและเสียจริงประมาณ สี่ล้านกว่า ที่จะต้องมาดูแลประเทศไทยของเรา
อืม
งั้น
อืม
ในเมื่อเราก็ยังเสียภาษีไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แล้วก็คุณก็ไม่มีช่องทางในการสร้างรายได้ให้กับประเทศ หารายได้กับประเทศแบบไหนก็ยังไม่รู้ แล้วก็พุ่งปั๊บว่าจะไปตัดลดงบกองทัพ จะไปตัดลดงบสถาบัน ซึ่ง ซึ่งมันน้อยมาก เทียบกับเงินที่จะต้องมาทำรัฐสวัสดิการ ดังนั้นผมจึงเชื่อว่าคำว่ารัฐสวัสดิการคือวาทกรรมที่มาหลอกลูกหลานประชาชน
อ๋อ อืม
ผมขอพูดในมุมกลับ จริงๆแล้วผมเคยคุยกับพรรคพวกร่วมทีมว่าจริงๆแนวคิดพืชพลังงานของเราที่เป็นแนวในการสร้างรายได้ให้กับประเทศอย่างมหาศาล รวมทั้งสร้างรายได้จากคาร์บอนเครดิต รวมทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ พวกนี้อนาคตเราเราจะทำรัฐสวัสดิการได้ได้ครอบคลุมทุกมิติมาก เพราะเรามีเงิน แต่เรามีความรู้สึกว่า ไม่อยากให้เกิดความรู้สึกเหมือนกับไปปั่นกระแสเหมือนเขา พวกผมก็เลยไม่พูดสิ่งเหล่านี้
อืม
ดังนั้นพรรคการเมืองที่มาสร้างกระแสโดยเฉพาะพรรคของอ้างว่า ของคนรุ่นใหม่เนี่ย ที่จะอ้างกระแสเรื่องรัฐสวัสดิการ ผมถือว่าเป็นการหลอกลวงลูกหลานประชาชนที่
อ่า
ที่อาจจะตามสถานการณ์ไม่ทันครับ